อัปเดตเทรนด์งานผิวที่มาแรงในปี สองพันยี่สิบห้า ในงานผิวในปีนี้จะพลาดไปไม่ได้เลย นั่นก็คือ Hydrobooster ทำยังไงให้แต่งหน้า แบบแต่งน้อยที่สุดแต่ยังคงนิดผิวที่ฉ่ำ glow อิ่มน้ำ ง่ายๆ คือผิวยังดูสวยอยู่ค่ะ วันนี้สาลี่มีเทคนิคมาบอกสาวๆกันค่ะ โดยการฉีดฟิลเลอร์งานผิว Hydrobooster ของฟิลเลอร์อิตาลีค่ะ จุดเด่นหลักๆของ Hydrobooster Hydrobooster ประกอบไปด้วย Non Cross Link Hya บวก Glycerol ค่ะสำหรับใครนะคะที่มีปัญหาผิวแห้งหรือผิวขาดน้ำ เทคโนโลยีนี้จะสามารถเติมน้ำให้ผิว กักเก็บความชุ่มชื้นของน้ำทำให้หน้าเราดูฉ่ำวาว อิ่มฟู ผิวเต่งตึง และรูขุมขนกระชับด้วยค่ะ แต่แต่แต่ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้สามารถแก้ไขปัญหาใต้ตาได้ด้วย ใครนะคะที่มีปัญหาริ้วรอยบริเวณใต้ตา และใต้ตาคล้ำเหมือนสาลี่ มันสามารถแก้ไขปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ ตัวนี้เขาเคลมว่าฉีดแล้วไม่เป็นก้อน บวมน้อยมากๆ หลังฉีดเสร็จสามารถใช้หน้าได้ปกติเลยค่ะ และอยู่ได้นาน สี่ถึงหก เดือนเลยสำหรับใครนะคะที่อยากมีหน้าสดหรือแต่งหน้าน้อยที่ยังดูสวย มั่นใจในงานผิวที่ธรรมชาติ สาลีแนะนำตัวนี้เลยค่ะ Hydrobooster สามารถเข้ามาปรึกษาคุณหมอป๊อปแพทย์ศิริราชก่อนได้นะคะ Hydrobooster งานผิวที่ท้าให้คุณลองก่อนใครที่มนต์ชัยคลินิกค่ะ